เขาตอบก่อนเลย
เก่งจ้า อุ้ยอุ้ยว่ะ
สายของ
อ่ะ
สาย
อ่ะ
แต่ห้ามซูมที่
อ่ะพี่หนุ่มจ๋าอ่ะเอาไปเอางานวันนี้มาวันนี้หน่อยพี่อ่ะ เอาไปเลยพี่
ค่ะพี่หนุ่มคะวันนี้เป็นไงบ้างคะได้มีโอกาสมาร่วมงานดังกล่าว
ก็ ดีใจนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนที่ตัวเองเป็นคนที่แบบมีอาการเรื่องของการแบบปวดคอปวดหลังอยู่แล้วเพราะว่านั่งทำงานนานมาก แล้วก็อยู่ดีๆก็จะมีแผ่นบรรเทาปวดนีโอบันเนี่ยแหละครับที่แบบว่าติดต่อเข้ามาว่าให้เป็นพรีเซนเตอร์เอาไหมอะไรเงี้ยคือก็ไม่ต้องคิดเยอะเลยเพราะว่าอยากได้ของเข้ามาใช้ <laughs> ก็เลยโอเคแบบผมเป็นให้อะไรอย่างเงี้ยนะครับอีกอย่างหนึ่งคือคอนเซ็ปต์เขาดีก็คือทุกรอยปวดมีเรื่องราว นะฮะก็จะมีเรื่องราวอยู่เสมอเรื่องของความปวดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็เลย happy ครับ
มันใช้แล้วมันต้องมันทำยังไงบ้างพี่แปะยังไงบ้าง
ก็จริงๆแล้วมันก็จะมีถ้าเกิดว่าเป็นแผ่นแปะนะครับก็จะมี3ขนาดนะครับก็จะมีแผ่นเล็กแผ่นกลางจัมโบ้แผ่นใหญ่นะฮะแล้วก็จะมีเป็นแบบ เป็นเหมือนกับเป็นเจลที่แปะก็มีนะฮะก็จะมีทั้งเป็น warm แล้วก็จะมีเป็นแบบ cool นะฮะก็เป็นเรื่องที่ดีถ้าลองได้ใช้ดูคือเมื่อก่อนชอบกินยาแก้ปวดหัวจะกินเกือบทุกวัน พอตอนหลังก็เลยกังวลใจเรื่องของโรคไตโรคอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบางทีไปกินยาพวก NSAID เยอะๆมันก็ไม่ดีพอตอนหลังมีตัวช่วยก็คือเป็นอย่างเงี้ยฮะเป็นนีโอบันก็คือแปะมันก็บรรเทาได้เยอะอะไร
อย่างนวัตกรรมการแปะนี้พี่หนุ่มแปะยังไงบ้างครับหมายถึงว่าแปะกี่ชั่วโมงหรือว่ายังไง
ก็แปะจนกระทั่งแบบตัวเองรู้สึกว่าแบบมันจะมีเวลาของเขาอะฮะพอแปะไปก็พอรู้สึกว่ามันเริ่มคลายตัวยาแล้วก็เปลี่ยนใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วมันใช้ง่าย
มันใช้ได้นานครับหมายถึงว่า12 ชั่วโมงหรืออะไร
ประมาณน่าจะสัก8 ชั่วโมงนะประมาณนี้
คิดว่าเหมาะกับคนที่ต้องเจอเหตุการณ์แบบไหนที่ ออฟฟิศซินโดรมหรือว่านั่ง
ออฟฟิศซินโดรมเนี่ยคือพี่เชื่อว่าตอนนี้ทุกสาขาอาชีพยังไงก็ต้องเจอเรื่องความปวด นะฮะอย่างแบบนั่งทำงานเป็นพนักงานออฟฟิศก็ต้องเจอออฟฟิศซินโดรมอยู่แล้วคุณขายก๋วยเตี๋ยวขายบะหมี่คุณก็ต้องปวดแขนปวดอะไรอย่างเงี้ยหรือยืนนานก็ปวดขาขี่มอเตอร์ไซค์ปวดหลังคือมันใช้ได้หมดนะฮะก็คือเป็นเรื่องที่ดีที่เราจะต้องแบบไม่ต้องแบบไปนั่งทานยาบ่อยๆอะไรเงี้ยเพราะว่าพี่ไม่ได้สนับสนุนให้การแบบทานยาบ่อยๆมันเป็นเรื่องที่ดีนะไม่ใช่นะ
อย่างวันนี้เราได้มาร่วมงานนวัตกรรมเป็นยังไงบ้างที่มันแตกต่างจากแผ่นแปะอันอื่นที่เราเคยได้สัมผัสมา
โอ้ ดีนะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าคืออย่างมันเป็นนวัตกรรมใหม่ๆแล้วครับแล้วก็จริงๆแล้วแผ่นแปะอาจจะมีมานานแล้วนะครับแต่ว่า ตัวไหนที่มันจะแบบบรรเทาได้ดีที่สุดนะสำหรับผมเองก็คือตัวนีโอบันเนี่ย มันชัดเจน
อ่ะฝากเลยครับพี่หนุ่มฝากเลยครับ
ฝาก
ฝาก
ครับก็ฝากนีโอบันด้วยนะครับนี่นะครับก็เป็นแผ่นเจลบรรเทาปวดนะครับแล้วก็จะเป็นแผ่นแปะบรรเทาปวดอยากให้ลองใช้ดูนะครับก็ ปัจจุบันมันก็น่าตกใจเรื่องของหมอนวดเมื่อก่อนใครปวดก็จะใช้หมอนวดมานวดใช่ไหมครับพอมานวดเสร็จก็อาจจะมีอาการนู่นนี่นั่นมากขึ้นหรือกินยาก็จะมีผลกับไตกับตับก็นี่แหละครับก็ลองใช้แผ่นบรรเทาปวดดูนะฮะเป็นตัวเลือกใหม่กันละกันลองดูแล้วกันครับ
วันนี้ได้เจอพี่หนุ่มนะครับเอาเรื่อง ฟ้องร้องก่อน
อ่า
ตอนนี้เป็นไงบ้างเหตุใดทำไมถึงตัดสินใจ เพราะว่าก่อนหน้านี้คือพี่หนุ่มเป็นคนที่อารมณ์อร่วยคือแบบมองผ่านได้แต่ทำไมครั้งนี้มันถึง
คือถ้าเกิดว่าตามดูตัวพี่จริงๆอ่ะพี่อ่ะเป็นคนที่ไม่ค่อยอยากจะไปฟ้องร้องใครหรือไปอะไรกับใครโดยเฉพาะคนในวงการด้วยกันเนี่ยจริงๆแล้วพี่ก็ไม่อยากไปยุ่งไม่อยากจะไปฟ้องไม่อยากจะไปแบบมีปัญหาอะไรด้วยนะครับเพราะว่าก็เข้าใจแหละในบริบทของ การทำงานหรือความเข้าใจผิดกันได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับจริงๆแล้ว พอมาเป็นอันเนี้ยมันพี่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องบางเรื่องที่มันดูไม่เหมาะและดูไม่ควรและดูเป็นเรื่องของการเข้าใจในบางเรื่องไปเอง นะครับแล้วก็พี่เองก็พยายามชี้แจงพยายามพูดไปแล้วหลายครั้งแต่มันก็ไม่จบสักทีพี่ก็รู้สึกว่า พี่ควรจะต้องมีใครสักคนหนึ่งที่มาเป็นคนกลางในการบอกแล้วกันว่าจะต้องเอายังไงกันต่อไป พี่ก็คิดว่าน่าจะเป็นศาลน่าจะดีที่สุด แค่นั้นแหละครับ
แต่จริงๆก่อนหน้านี้ก็มีการคุยผ่านคนดูแลงานของเขา
ใช่ครับใช่ครับแต่ว่าก็อย่างว่าแหละครับก็คือพี่ก็ไม่รู้ว่าแมสเสจที่เราส่งไปในคำพูดของเราการสื่อสารเนี่ยมันจะไปถึงอีกฝั่งหนึ่งยังไงแต่เจตนาเราไม่มีเจตนาร้ายเลยตั้งแต่แรกเพราะเราไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันอยู่แล้วแล้วก็ไม่ได้พูดถึงบุคคลอีกบุคคลหนึ่งอยู่แล้วแต่เขากลับมาคิดว่าเราเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าอันนี้ตอบไม่ได้ นะฮะแต่ที่แน่ๆคือหนึ่งมันไม่ได้มีการ ขอโทษนะครับสองเนี่ยพี่ไม่ได้มีการไปบังคับขู่เข็นใครให้ไปทำอะไรแบบไหนหรือไปข่มขู่ใครทำแบบไหนอะไรเงี้ยซึ่งพี่ว่าคำพูดเหล่านี้มันดูเป็นการกล่าวหาพี่ไปนิดนึงอะไรเงี้ยครับ
ตรงจุดไหนที่พี่หนุ่มรู้สึกว่ามันต้องฟ้องเพราะอย่างผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องแค่การสื่อสารผิดพลาดแต่อยู่ดีๆมัน
คือจริงๆแล้วมันก็เรื่องพวกนี้มันคุยกันได้หมดนะครับเพราะตัวพี่เองเนี่ยพี่ก็มีคนชอบไกล่เกลี่ยอยู่แล้ว
หลังบ้าน
พี่เป็นคนชอบไกล่เกลี่ยถ้าสังเกตได้จากในรายการพี่ก็พยายามที่จะแบบให้คนได้ไกล่เกลี่ยกันเพราะว่า ทุกวันนี้เอาตรงคือศาลท่านเหนื่อยมากแล้วแหละคือท่านก็มีคดีเยอะแยะมากมายปัญหาแบบขี้หมูราขี้หมาแห้งพี่ว่ามันถ้ามันจบกันได้ก็จบกันไปอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจากคนที่แบบพยายามไกล่เกลี่ยในรายการกลับกลายเป็นตัวเองก็ต้องเอาเรื่องไปให้ศาลท่านเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็มันหลีกไม่ได้ก็ไม่รู้ทำยังไงครับ
หลังจากที่ฟ้องไปแล้วมีแบบว่าเขาได้ติดต่อกับได้
ติดต่อมาบ้าง เออติดต่อกลับมา
พูดคุยกันบ้างไหม
ไม่อะครับก็เราก็ไม่ได้ติดต่ออะไรกันนะครับก็คงไปพูดกันในกระบวนตามกระบวนการเท่านั้นเองครับ เดี๋ยวก็ต้องไปดูที่ศาลศาลท่านก็อาจจะมีการไปเรียกไปไกล่เกลี่ยไปคุยอะไรกันก็เดี๋ยวก็ว่าไปตามนั้นก็เดี๋ยวไปดูว่าอะไรยังไงแต่ถ้าเกิดว่ามันจบกันไม่ได้ก็ว่าไปตามกระบวนการ
นี้ยังให้โอกาสนะคะหมายถึงว่าถ้าเกิดคุยกันหลังไมค์หลังจากนี้เขาจะขอติดต่อ
ก็ไกลเกลี่ยได้หรือว่า
เจรจาได้ไหม
คือตัวพี่อ่ะ คือในจุดหนึ่งคือด้วยอายุของพี่เองคือพี่ก็ถือว่าพี่ก็เป็นรุ่นพี่นะครับคือเพราะฉะนั้นเนี่ย อันไหนที่รุ่นน้องแบบอยากจะคุยกับพี่อ่ะพี่ก็ยินดีนะครับเพราะว่าพี่เองก็ไม่ใช่คนที่แบบจะไม่มีเหตุผลคือเรื่องพวกนี้มันคุยกันได้หมด มันเป็นเรื่องอย่างที่บอกนะเป็นเรื่องที่มันไม่ได้มีอะไรเลยอ่ะ เพียงแต่ว่ามันอาจจะต้องมา คุยกันมาปรับความเข้าใจกันมาดูข้อเท็จจริงกันอะไรอย่างเงี้ยเท่านั้นเองครับคือไม่ได้มีอะไรเลย
อันนี้ฟ้องในกรณีหมิ่นประมาทใช่ไหมครับผม
ครับ
แล้วเขาได้มาฟ้องกลับไหมครับ
ก็เป็นสิทธิ์ของเขา นะครับ
แสดงว่าในกระบวนการถ้าถึงตรงศาลให้ไกล่เกลี่ยก่อนขึ้นศาลเราก็สามารถทำได้
ก็ทำได้ครับคือคดีนี้ผมว่าเป็นคดีที่พี่ว่าเป็นคดีที่ไกล่เกลี่ยกันได้พูดคุยกันได้หรือถ้าเกิดว่าคิดว่าจะไม่ไกล่เกลี่ยก็ไปต่อได้ ก็ไปดูให้มันสุดทางว่าจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับเพียงแต่ว่าพี่แค่รู้สึกว่าพี่ก็ปกป้องสิทธิ์ของพี่ในต้องขออนุญาตนะในคำพูดบางคำในคำพูดบางคำเพราะว่าเวลาไปขึ้นศาลเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเอาเรื่องราวทั้งหมดบริบททั้งหมดมารวมกันนะมันคือเป็นคำพูดบางคำแต่ว่า มันเป็นการหมิ่นประมาทหรือกล่าวหาเราหรือเปล่าหรือละเมิดเราหรือเปล่าเท่านั้นเอง
อันนี้คือคำพูดที่เขาโพสต์ไม่ใช่มาจากแชทใช่ไหมครับผม
คำพูดที่เขาโพสต์
แล้วพี่หนุ่มรู้สึกไงการที่เขาเอาแชทที่คุยกันสองคนหมายถึงคนอื่นมาลงด้วยนู่นนี่นั่นเพื่อจะมา
มันเป็นเรื่องราวของการประกอบกันมากกว่าว่าในสิ่งที่เขาพูดมันคือยืนยันว่าคือตัวเรา
แต่ก็ยังไม่ได้คุยกับคนกลางที่เป็นผู้จัดการคนนั้นเลยใช่ไหมครับ
ยังครับก็เท่านี้แต่ก็เชื่อว่าถ้าเกิดว่ามันไปถึงตรงจุดนั้นก็คงจะต้องมีหมายศาลไปเรียกเขามาอยู่แล้วเพราะก็เชื่อว่า ส่วนหนึ่งของคนกลางเองก็อาจจะลำบากใจถ้าเกิดว่าจะต้องไปเป็นพยานในฝั่งใดฝั่งหนึ่งถูกไหมครับก็ศาลก็น่าจะให้ศาลออกหมายเรียกมาเพื่อจะให้พูดข้อเท็จจริงแบบกลางๆที่สุดว่ามันเกิดอะไรขึ้น คือมันทุกอย่างต้องประกอบกันหมดแหละครับ
นอกจากน้องเขาเราติดใจคนกลางไหมครับที่อาจจะทำให้การสื่อสารหรือสาร
พี่ไม่เคยติดใจ อย่างที่ถามว่าติดใจน้องแล้วคนกลางพี่บอกพี่ไม่เคยติดใจน้องเลย ไม่เคยมีในความคิดและมโนสำนึกของพี่เลยพี่แค่รู้สึกว่าในบางเรื่องเนี่ยคือถ้าเกิดว่ามัน อาจจะล้ำเส้นพี่ไปนิดนึงหรืออาจจะแบบไม่ใช่ข้อเท็จจริงอย่างเงี้ยพี่รู้สึกว่ามันก็ไม่แฟร์กับพี่ แล้วพี่รู้สึกว่าพี่ไม่สามารถที่จะคุยกับน้องได้ พี่จะยกหูไปหาในอดีต ที่เมื่อก่อนเนี่ยเคยที่ก่อนที่มัน
อีกมันมีเหตุการณ์ของน้องเขา
มี เหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เคยให้คนติดต่อไปนะ พอมาตรงเนี้ยพี่ก็พยายามทางเนี้ยให้ติดต่ออีกแต่ว่าโดยตัวพี่เองพี่รู้สึกว่า ขอโทษนะคือพี่ไม่รู้ว่าทำไมพี่ต้องติดต่อไปอะ นึกออกไหมว่าเพราะเรื่องมันไม่ได้มีอะไรแล้วพี่ไม่ได้พูดถึงน้องเขาแล้วก็เลยไม่รู้ทำไมถึงต้องติดต่อน้องไปอะไรเงี้ยก็แค่ถ้าเกิดน้องเข้าใจผิดแล้วก็ฝากไปบอกว่าน้องเข้าใจผิดนะไม่ได้เป็นแบบนี้แค่นั้นเองไม่มีอะไรทุกวันนี้ก็ไม่ได้ติดใจอะไรน้องเลย
ก็เลยอยากถามว่าก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์กับน้องเขาเป็นระดับพี่น้องกันหรือคนรู้จักในวงการเดียวกันหรืออะไรยังไงครับ
พี่ไม่เคยรู้จักน้อง คือพี่ไม่ได้พี่ไม่เคยเจอกันนะแต่ก็รู้ว่าน้องคือใครอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราไม่เคยเจอกันไม่เคยทำงานร่วมกัน
แล้ววันนี้รับคำขอโทษเป็นคำพูดไหมคะหรือว่าต้องรับเป็นการดำเนินคดีเลยขั้นสุดท้าย
ก็อย่างที่บอกแหละครับคือทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องว่าไปตามครรลองของมันว่าไปตามตอนนี้ทุกอย่างมันถูกนำเสนอไปที่ศาลแล้วก็แล้วแต่ศาลท่านจะพิจารณาว่าท่านจะเอายังไงต่อไปจะให้ไกล่เกลี่ยกันไหมหรือจะให้อะไรยังไงก็แล้วแต่หรือถ้าเกิดว่า ก่อนจะขึ้นศาลจะมีการพูดคุยกันพี่ก็ยินดีพี่ไม่ได้ติดอะไรเลยคือพี่บอกแล้วว่าพี่ไม่เคยคิดที่จะบอกว่าไป มีเรื่องมีราวอะไรกับคนในวงการด้วย
อย่างแมตช์แรกเราจะได้เจอกันเมื่อไหร่ครับที่ศาลหรือว่ายังไม่มี
น่าจะช่วงเดือนกรกฎาคมแต่ว่าน้องอาจจะยังไม่ต้องไปนะฮะไม่แน่ใจ
ก็คือส่งตัวแทนไป ถ้าเป็นในฝั่งน้องแต่สำหรับพี่หนุ่ม
ใช่อาจจะต้อง ใช่มันเป็นพอไปไต่สวนมันต้องเป็นฝั่งของโจทก์ก่อน ครับ
พี่หนุ่มขอถามอีกเรื่องครับเรื่องล่าสุดที่บอกเรา มี
เวียนทีมงาน
ทีมงาน
คือไอ้เรื่องวีนทีมงานเนี่ยคือก็อยากให้เข้าใจด้วยว่า คือตัวพี่เองก็เหนื่อยเนาะคือมันเหมือนเราทำงานอยู่คนเดียว คือเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะมีทีมงานเนี่ยก็คือต้องช่วยกัน support แต่ก็เป็นธรรมดาแหละครับว่ามันเป็นรายการสด มันไม่สามารถที่จะระหว่างถ่ายรายการอ่ะ cut แล้วไปนั่งพูดกันก่อนว่าต้องอย่างนี้ แล้วกลับมานั่งถ่ายกันใหม่ได้มันไม่มีทางเป็นแบบนั้นถูกไหมฮะ คือถ้าพูดไปมันคือเดี๋ยวไปว่าทีมงานตัวเองแต่ไม่เป็นไรหรอกคือเจอหน้าก็ด่ามันต่อหน้าอยู่แล้ว <laughs> คือก็ดีก็คือจะได้พูดตรงนี้ให้ฟังเรื่องคืออย่างนี้อธิบายฟังง่ายๆเลยคือ อยากให้เข้าใจเปรียบเทียบดูสมมติพี่เป็นเชฟ
อ่าอ่าอ่า
พี่เนี่ยกำลังผัดเครื่องแกงอยู่ในกระทะร้อนๆเลย แล้วพี่บอกลูกมือว่าเอ้ยขอเครื่องปรุงอันนี้หน่อย แต่เครื่องปรุงไม่มาเมื่อไหร่จะมาไม่มาไม่มาเครื่องแกงที่พี่ทอดอยู่มันจะไหม้ไหมล่ะ เข้าใจไหมฮะ คือถ้าคุณจะบอกว่าอ๋อคุณก็หรี่ไฟสิแล้วยกกระทะออกก่อนมันไม่ใช่วิถีของเชฟ แล้วอีกอย่างคือเราทำรายการสดอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือทีมงานทุกคนน่ะรู้อยู่แล้วว่าวันนี้เราจะทำเรื่องอะไร ภาพมีให้คุณอยู่แล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างมันเตรียมมันพร้อมอยู่แล้วเพราะฉะนั้น คุณแค่เสิร์ฟขึ้นมาเท่านั้นเองผมเรียกภาพปุ๊บคุณก็แค่เสิร์ฟแต่ถ้าเกิดมันไม่ได้มันก็ต้องพูดกันอ่ะ มันคือคนดูเขาก็รอดูอยู่ ถูกไหมฮะคือทุกสิ่งทุกอย่างมันถูกเวลาเนี่ยจำกัดเข้ามาด้วยเราไม่สามารถที่จะทำรายการถึง3ชั่วโมง5ชั่วโมงรอไปเรื่อยๆได้เพราะว่ามันมีช่วงเวลาของตากล้องก็ยืนขาแข็งแล้ว airtime ที่ on air ไปหรืออะไรต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างฮะมันจะถูกแบบ คือขมักเขม้นมากในการทำงานเพราะฉะนั้นเนี่ย สุดท้ายแล้วเนี่ยมันต้องทำงานร่วมกันให้ได้ อย่างเช่นว่าภาพเราพูดถึงเรื่องนี้คุณก็ต้องเปิดเลย หรือแม้กระทั่งอย่างวันนี้ รีสอร์ท รีสอร์ทเนี้ยบางที มันมีเหตุเกิดขึ้น ก็ตอนแรกก็เบลอมาดีๆอยู่แล้ว พอภาพต่อไปไม่เบลอรีสอร์ทมาแล้วพี่ก็เลยไม่รู้อ้าวตกลงว่ามึงจะเบลอหรือไม่เบลอ ถูกไหมฮะแต่ถ้าทางที่ถูกที่ควรคือ คุณก็ต้องเบลอเอาไว้ก่อนเพราะอะไรคุณก็ต้องเคารพสิทธิ์ของเขาด้วย แต่อันนี้คุณทำมาคุณไม่เคารพสิทธิ์ของเขาแล้วพี่นะอ๋อไม่เป็นไรครับช่างมันผ่านไปไม่ใช่เพราะเวลาฟ้องกูโดนฟ้อง ทีมงานไม่ได้โดนฟ้อง
อ่า
นึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย แต่พี่ก็ไม่มายนะถ้าเกิดใครจะว่าพี่โอ้พี่วีนไวทองหรือเปล่าอย่างเงี้ยคือมันด้วยบริบทการทำงานของพี่มันจำเป็นต้องเป็นแบบนี้ พี่เชื่อว่าคุณพุทธพิวันเป็นยิ่งกว่าพี่อีกนะ
อันนี้โดนแล้วนะอันนี้โดนแล้วนะ
จริงนะ อันนี้โดน
อันนี้โดนแล้วนะ
ภาพจริงแล้ว
จริง
อย่างตอน
พุทธนี่ตบโต๊ะตบโต๊ะตบโต๊ะอย่างเงี้ยเป็นมากกว่าพี่อีกนะ
อย่างใน part หน้าจอเนี่ยครับอันนั้น soft แล้วใช่ไหมหลังหลังข้างหลังกว่านี้ไหม
อ่าเบื้องหลังอะเป็นไง
หลังๆไม่ค่อยขนาดนั้นหรอกแต่หน้าจอบางทีมันแบบ action มากไปหน่อยบางทีมันโมโหอะไรอย่างเงี้ย
เพราะพี่หนุ่มเคยแซวว่าสรุปแล้วนี่เป็นทีมงานเดียวกับของคุณพุทธะหรือเปล่า
ก็อยากได้สองทีมมารวมกันเหลือเกินตอนนี้
จะเกิดอะไรขึ้นครับพี่จะเกิด
ที่จริงมันมีผลไหมครับกับการที่พอ
นั่นแหละ
สมมติในเคสที่ไม่เบลอออกไปแล้วมันมีผลถึงเราไหมครับว่าต้องฟ้องหรือ
มันมีหลากหลายมากนะครับคือเอางี้ดีกว่าย้อนไปถึงเรื่องราวของ ตอนนั้นเนี่ย อาจารย์ออส บางทีช่องบางทีแบบเอามานำเสนอแล้วก็เบลอลายเซ็นกันหรือแบบไม่ได้เบลอหัวกระดาษแกอย่างเงี้ยแกก็ฟ้องเอาอย่างเงี้ย
อ่า
นึกออกว่าคือแล้วพี่เป็นคนทำงานอยู่ข้างหน้าจออย่างเงี้ยพี่เป็นคนอ่านอย่างเงี้ยบางทีเราก็ต้องโดนหางเลขไปด้วยอะไรเงี้ยซึ่งบางทีเราก็ไม่ได้รู้หรอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทีเนี้ยอย่างทีมงานของโหนกระแสเองอ่ะพี่ว่า คือประสบการณ์ในทุกๆวันน่ะมันก็จะเป็นสิ่งที่บอกอยู่แล้วว่าอันไหนคุณทำได้อันไหนไม่ควรทำอันไหนไปล้ำเส้นเขามากเกินไปหรือเปล่าอันคือเราก็จะรู้
พี่หนุ่มหน่อย
จริงๆพี่หนุ่มกลัวไหมครับว่ามันจะมีผลต่อคนดูทางบ้านเพราะเขาไม่เห็นว่าเบื้องหลังมันเป็นยังไงแต่ว่าด้วยการที่สิ่งที่เราพูดออกไปหรือแสดงออกไปคนอาจจะตีความแค่ตรงช่วงนั้น
ทุกวันนี้ก็มีคนตีความแค่นั้นเหมือนกันก็ตีแกก็จะบอกพี่เป็นไวทองมั่งเหรอทำไมขี้โมโหทำไมอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องขอโทษด้วยนะสำหรับคนดูทุกๆคนนะครับแต่ว่าบางทีเนี่ย
เออ เออ
วิธีการทำงานอ่ะบางครั้งมันแบบ มันแย่จริงๆคือบางครั้งมันแย่จริงๆ คือมันเหมือนกับว่า อยากให้มันพร้อมอยากให้ทีมงานมันพร้อมแล้วเวลาที่มันเสิร์ฟอะไรออกไปหรือว่ามันนำเสนออะไรออกไปเนี่ยคือมันจะได้แบบ เรื่องมันกระชับ
ครับ
แล้วคนก็ไม่ต้องคนดูก็ไม่ต้องมานั่งรอ อะไรอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่ง มันจะได้ไม่ต้องไปล้ำเส้นคนอื่นๆเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องพร้อม
พี่หนุ่มมันบั่นทอนจิตใจไหมเวลาเราเจออะไรแบบนี้แบบนอยไหมแบบเออทำไมเขาตีความมาเป็นแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เจ๊ค่ะ
ไม่น้อยครับคือเข้าใจได้คือพี่เคยเจอมามากกว่านี้แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ก็เลยแบบไม่ค่อยรู้สึกอะไรแต่ที่พี่รู้สึกพี่ไม่โอเคมากที่สุดสำหรับการดูรายการโหนกระแสเลยนะที่ไม่โอเคไม่ใช่เรื่องที่มาด่าพี่เลยนะไม่เกี่ยวเลยพี่ไม่สนใจพี่สนใจเรื่องเดียวคือ
เออ
ไม่อยากให้มีการเบลมเหยื่อเกิดขึ้น
อ่า
อันเนี้ยเป็นสิ่งที่พี่รู้สึกพี่แบบรู้สึกแย่มากอะไรอย่างเงี้ยอย่างบางทีแบบคนที่ตายไปแล้วคุณก็ไปเบลมเขาบางคนไม่ใช่คำว่าบางคนก็ไปเบลมเขา อะไรอย่างเงี้ยบางทีบอกว่าผมคิดพี่ก็จะพูด บาปบุญนะบางทีเนี่ยแบบ กรรมมันมีจริงนะบางทีคุณไปด่าเขามากเนี่ยมันอาจจะไปกลับไปถึงตัวคุณด้วยก็ได้อะไรเงี้ย เขาก็จะตอบกลับมาว่าไงมะอ๋อกูไม่มีศาสนากูไม่กลัวกรรม อะไรก็จะมีแบบเนี้ยซึ่งแบบ
แล้วอย่างที่พี่หนุ่มแบบว่าบล็อกนะกูบล็อกจริงไหม
บล็อกจริง บล็อกจริง
<laughs> บล็อกจริงเลยเหรอ
บล็อกจริง
เออไม่ได้ดูนะ
อ่ะก็มันก็ต้องคือบล็อกจริงก็คือไม่ได้ดูเพราะว่าพี่มองว่าคุณเข้ามาในบ้านผมอ่ะ
เออ
คุณเข้ามาดูในบ้านผมถึงบ้านผมเปิดเป็นสาธารณะก็จริงคุณเข้ามาดูในบ้านผมแต่ถ้าคุณทำผิดกฎบ้านผมผมก็มีสิทธิ์ที่จะทำโทษคุณได้เหมือนกัน
อืม
มันทุกบ้านก็ต้องมีกฎไงฮะ
อืม
ณตอนนี้ภาพลักษณ์พี่หนุ่มดุดันไปเลย
พี่ไม่ใช่คนดุเลย
จ้า
จริง พี่ไม่ใช่คนดุแล้วเป็นคนที่แบบคุยได้ตลอดแต่ว่าเพียงแต่ว่าบางเรื่องเนี่ยพี่มองว่าบางทีมันไม่เหมาะมันไม่ดีจริงๆแล้วพี่ก็แบบบางทีอย่างเงี้ย ผู้หญิงคนหนึ่งหรือคนคนหนึ่งโดนหลอกมาจากมิจฉาชีพ มันก็ต้องดูว่าเขาเป็นเหยื่อ
อืม
แต่สุดท้ายกลายเป็นว่าก็โง่เอง
อ่า
อย่างเงี้ยคือ นึกของก็โง่เองไม่เขาหลอกไม่ได้ดูข่าวไงก็โง่ไงโง่คือ คนเราอ่ะคือชีวิตไม่เหมือนกัน ถูกไหมครับคือชื่อก็ไม่เหมือนกัน พ่อแม่เลี้ยงมาไม่เหมือนกัน
ครับ
การรับรู้มุมของเขาก็ไม่เหมือนกัน มันก็ไม่แปลกหรอกครับที่บางคนเขาอาจจะไม่รู้จริงๆแล้วเขาไปโดนไม่ได้หมายความว่าเขาโง่เพียงแต่ว่าเขาอาจจะเสียเปรียบคนอื่น เท่านั้นเองไม่อยากให้มีการเบลมเหยื่อกันเท่านั้นแหละ
เออ
คุณหนุ่มครับ
พี่หนุ่มเนี่ย
เมื่อวานรายการโหนกระป๋องมาฮามากอยากรู้ว่า
หึ
จะเป็นไปได้ไหมถ้าจะทำทุกสัปดาห์
อันนี้โอ้ยกระป๋องเหรออยากให้ทำทุกสัปดาห์เหรอก็จริงๆก็อยากจะทำแต่ว่าป๋องไม่ค่อยว่าง
อันนี้ส่วนตัว โอ้ย
ครับ
เอาฝากขอคิดตรงนี้เลยเหรอ
ใช่ก็เนี่ยป๋องก็ไม่ค่อยว่างไงแต่ว่า ก็ชอบรายการของกระป๋องมันก็ทำให้คนได้เห็นว่าทนายแก้วเป็นคนยังไงเลย
ถามว่าทนายแก้วเขาซีเรียสไหมครับผมจากก่อนหน้านี้มีแค่คำพูดพี่หนุ่มแต่ตอนหลังมันมีคลิปประกอบ
แต่ไปซีเรียสอะไรก็มันเรื่องจริงทั้งนั้น
ความน่าเชื่อถือของความเป็นทนายเพราะเขาเป็นทนายส่วนตัวพี่หนุ่มด้วย
ไม่ใช่คือแก้วต้องอย่างนี้ก่อนแก้วไม่ใช่ทนายส่วนตัวของพี่
อ้าวเหรอ
เพียงแต่ว่าแก้วก็จะเป็นคนที่ มาออกรายการโหนกระแสบ่อย นะครับแล้วพี่ก็เห็นว่าเขาอธิบายเรื่องของ ข้อมูลทางกฎหมายได้ชัดได้เคลียร์ในบางเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าโอเคให้แก้วเข้ามาได้บ่อยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าโดยส่วนตัวทนายของพี่มีหลายคนแก้วก็เป็นหนึ่งในนั้นแต่ก็จะมีคนนู้นคนนี้อีกเยอะแยะมากมาย
พี่หนุ่มพอมันเกิดการนี้ขึ้นพอหลังจบรายการมันมีการคุยกันไหมกับทีมงานว่าต้องทำยังไงไม่ให้มันเกิดเหตุการณ์นี้
โอ้ คุยทุกวัน แล้วก็เป็นทุกวันเลย
แต่หลายคนรู้สึกว่าเชียร์เราเนี่ยหมายถึงพอเกิดการนี้คนก็ลุ้นไปว่าเมื่อไหร่มันจะมาเมื่อไหร่มันจะเบอร์เสร็จ
ก็มัน
หมายถึงคนดูเขาก็จะแบบลุ้น
ไม่หรอกแต่บางทีก็ต้องยอมรับบางทีอาจจะเป็นความใจร้อนของพี่ด้วยก็ได้ ส่วนหนึ่งก็ไม่อยากไปโทษทีมงานทั้งหมดเขาก็คงจะเหนื่อยในมุมเขาแหละ เพียงแต่ว่าเราก็เหนื่อยในมุมของเราต่างคนต่างเหนื่อยไงมันก็อาจจะแบบพอดีเราเป็นเจ้านายไงเราก็เลยว่าเขาได้ไงเขาคงจะไปแอบด่าเราลับหลัง
สัมผัสได้มาสัมผัสได้มา
มันต้องมีอยู่แล้วล่ะ เลขานินทานายเจ้าลูกน้องก็ต้องไปด่านายมันเป็นประจำอ่ะที่นี่มีใครไม่เคยบ่นนายตัวเองไม่มีหรอก
รักมากรักมาก
โอ้ยไม่มีไม่เชื่อหรอกไม่มีหรอกเมื่อไหร่ขึ้นเงินเดือนนี่กูทีวะเนี่ยกูจะงุ้นต้องมีพี่บอกมันต้องมี มี นะ นะ
อ้าวคุณพี่หนุ่มครับขอย้อนกลับไปเรื่องน้องเมื่อกี้ก่อน เมื่อกี้คนถามว่า เราฟ้องเขาแล้วแต่เขาก็ยังตอบโต้เราถ้าพูดในแง่ของภาษาโซเชียลคือยังปากแจ๋วกลับมาตรงนี้พี่หนุ่มซีเรียสหรือว่ามันกันยัง
ไม่หยุด
พี่ไม่ซีเรียสหรอกครับคือพี่เฉยๆอย่างที่บอกนะก็ไม่เป็นไรก็คือแล้วแต่ตัวเขาแล้วกันแต่ว่าพี่อ่ะ เฉยมากพี่แบบไม่ได้โกรธเคืองไม่ได้อะไรเลยเพียงแต่ว่าแค่บางเรื่องเท่านั้นเอง ถ้าเรื่องอื่นๆนะพี่โอ้โหพี่เจอมาเยอะกว่านี้พี่เจออะไรมาหนักกว่านี้เยอะมากการที่แบบจะมีคนคนนึงจะมาแบบ พูดแซะพี่ว่าพี่อะไรเงี้ยพี่ไม่ว่าเลยพี่โดนแซะอยู่ทุกวี่ทุกวันอยู่แล้วพี่ก็เฉยๆเพียงแต่ว่า เราพี่ไม่สามารถทำให้คนอื่นทุกๆคนรักพี่ทั้งหมดได้มันก็มีทั้งคนรักคนเกลียดอะไรก็แบ่งกันไปเพียงแต่ว่าคนที่จะเกลียดหรือคนที่ไม่ชอบก็แค่อย่ากล่าวหาอย่าล้ำเส้นพี่เกินไปนักเท่านั้นแหละ
แสดงว่าการร้องเพลงใส่หรือการอาบน้ำใส่ไม่ได้มีผลกระทบจิตใจเรา
อ๋อไม่เกี่ยวเลยครับไม่เกี่ยวเลยครับไม่เกี่ยวเลยครับก็น้องก็เป็นสิทธิ์ของน้องเขาไม่ได้เกี่ยวกับพี่
โอเคครับ
ครับ ครับ
พี่หนุ่มอินเสิร์ตอยู่ที่ข้าง
เฮ้ยเราไม่ได้ใช้อ่ะพี่ตีเราไม่มีอ่ะ
พี่บุ้งสวัสดีครับ พี่อยู่ที่ไหนอะตอน